เมื่อตั้งยุทธศาสตร์ว่าต้องการแลนสไลด์ดังนั้นก็ต้องกวาดและดึงคะแนนจากพรรคไทยสร้างไทยมาก็คือจะต้องมีนโยบายที่มันคล้ายกับพรรคไทยสร้างไทยฮะ เพราะนโยบายไทยสร้างไทยเขามันอยู่ในหัวใจประชาชน ตอนนี้คนอีสานจะแบ่งรักนะ ว่าคนรักอดีตนายกทักษิณก็อาจจะรักมากกว่า เออรักคุณหญิงหน่อยรักน้อยกว่าอาจจะได้คะแนนน้อยนี่คือคะแนนแบ่ง ดังนั้นเขาจึงชอบหาเสียงในพรรคเพื่อไทยว่าไม่มีพรรคพี่พรรคน้องไม่พี่พรรคพรรคพี่พรรคน้องนี่ไม่ใช่พรรคก้าวไกลหรอกครับพรรคพี่พรรคน้องที่เพื่อไทยเขาพูดโจมตีบนเวทีไม่ต้องแบ่งใจให้ใครไม่อะไรนี่ก็คือไม่ต้องแบ่งใจให้สุดารัตน์นั่นแหละ เพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยเลย นี่โจทย์ของเขามันมาตั้งแต่ ต้นคือแบบนี้แต่กลุ่มที่จะแบ่งคะแนนออกไปจากเพื่อไทยนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็กลุ่มของพรรคไทยสร้างไทยของสุดารัตน์เกยุราพันธ์นี่แหละเป้าหมายในการปราศัยทุกครั้งทุกครั้งที่บอกไม่แบ่งใจให้ใครอย่าแบ่งใจให้ใครเนี่ยก็คืออย่าแบ่งใจให้สุดารัตน์อย่าแบ่งใจให้หญิงน้อย ไม่มีพรรคพี่พรรคน้องมีพรรคเราพรรคเดียวนี่คือพูดถึงพรรคไทยสร้างไทย นี่ต้องตีความหมายให้ตรงไป เมื่อตั้งยุทธศาสตร์ว่า ต้องการแลนสไลด์ดังนั้นก็ต้องกวาดและดึงคะแนนจากพรรคไทยสร้างไทยมา ดึงคะแนนจากพรรคไทยสร้างไทยมาก็คือจะต้องมีนโยบายที่มันคล้ายกับพรรคไทยสร้างไทยฮะ เพราะความรักเนี่ย มันก็สูสีกันนะ รักนายกทักษิณมากกว่ารัก สุดารัตน์นะตามมา แต่นโยบายของสุดารัตน์เนี่ย มันกินใจชาวบ้านไง ซึ่งคาดหมายว่าน่าจะถึง สองสาม ล้านคะแนนนะไอ้บำนาญประชาชนซึ่งไปลงพื้นที่ที่ไหนเนี่ยผมตามไปดูนี่คนเขาเอาตัวนี้ คนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปนี่เขาเลือกตัวนี้ เลือกบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาทซึ่งไทยสร้างไทยเขาสร้างเป็นกฎหมายไว้แล้วไปเสนอในสภาผู้แทนราษฎรแล้ว รอแค่ว่ามีสภาชุดใหม่ ก็จะทำ นโยบายเรื่องนี้เลย นี่ สามพัน บาทบำนาญประชาชน แล้วก็เรื่องคนชอบซื้อหวยคนอีสานก็ซื้อแหละครับนี่ก็ออกฉลากหวยบำเหน็จออกมาอีกเป็นกองทุนการออมคืนให้ทุกสิบปีให้ยี่สิบปีครบหกสิบปีได้เงินบำเหน็จคืนอีก แล้วใครเสียชีวิตเงินนี้ก็กลายเป็นเงินประกันไปอีก ท่านทั้งหลายครับ เงินประกันตกทอดเป็นมรดกให้กับลูกหลานเนี่ย ไอ้นโยบายนี้คนก็ชอบไง แล้วยิ่งจะมาลดค่าไฟ ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศให้เหลือค่าไฟไม่เกินหน่วยละสามบาทห้าสิบนี่ซึ่งวันนี้ก็เสียสี่บาทแปดสิบแล้วแล้วกลางปีนี้ก็จะขึ้นเป็นห้าบาทแล้วไฟฟ้าเอกชนไฟฟ้าบ้านทั่วไปนี่ มันก็จึงทำให้นโยบายของไอ้ไทยสร้างไทยนี่มัน เข้าไปอยู่ในใจประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆกองทุนเครดิต ให้กู้ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น เพื่อสนับสนุนคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย มันก็เข้าไปอยู่ในใจของ พ่อค้ารายย่อยขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำขาย ขนมจีนขายผักขายปลา นี่เขาก็สนใจกันมันก็ขยายไปอย่างนี้ครับ ดังนั้น พรรคเพื่อไทยจึงจำเป็นจะต้องทำนโยบายให้มันเหมือนกับพรรคไทยสร้างไทย ใครจะหาว่าพรรคเพื่อไทยลอกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ก่อนอยู่ด้วยกันไงอันนี้ผมเข้าใจนะ แต่ก่อนคุณหญิงสุดารัตน์คือเพื่อนผู้นำของพรรคเพื่อไทย ก็เป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งอ่ะ ก็เป็นผู้นำของพรรคเพื่อไทยนี่ก็ทำนโยบายนี้มาเนี่ย ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็รู้นโยบายนี้อยู่แล้ว รู้นโยบายบำนาญประชาชนอยู่แล้ว รู้นโยบายหวยบำเหน็จอยู่แล้ว เพื่อไทยก็สามารถที่จะประกาศใช้ได้ซึ่งผมก็แน่ใจว่าเพื่อไทยจะประกาศเป็นนโยบายอย่างเป็นทางการ ในวันยุบสภา ยุบสภาเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็จะแถลง แถลงก็จะมีนโยบายนี่แหละครับที่ลอกมาจากพรรคไทยสร้างไทยนี่แหละบำนาญประชาชนและผมเชื่อว่าเขาจะใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับ จะใช้ชื่อว่าบำนาญประชาชนเลย หวยบำเหน็จก็จะใช้คำว่าหวยบำเหน็จเลย เพื่ออะไรครับเพื่อดึงคนสูงอายุทั้งหมด ที่ไทยสร้างไทยเขาไปสร้างไว้เป็นฐานของเขาประมาณเกือบสามล้านคะแนนแล้ววันนี้ทำมาสองปีนี่ จะต้องดึงมา เพราะเพื่อไทยต้องการ ที่จะแลนสไลด์ไงครับ เมื่อที่จะแลนสไลด์ก็ต้องดึงคะแนนจากพรรคก้าวไกล ดึงคะแนนจากพรรคไทยสร้างไทยนี่จากสุดารัตน์เกยุราพันธ์นี่ ให้มาเป็นคะแนนของ เพื่อไทยอุ้งอิงให้ได้ ดึงจาก ไทยสร้างไทยก็ต้องดึงด้วยนโยบาย เพราะนโยบายไทยสร้างไทยเขามันอยู่ในหัวใจประชาชนไอ้เรื่องบำนาญประชาชนไอ้เรื่องหวยบำเหน็จ มันก็ต้องมีเหมือนกัน และไม่ต้องใช้คำอื่นครับ ใช้คำเดียวกัน เป็น เป็นภาษาเดียวกันเลยเพื่อให้ประชาชนเห็นว่า ถ้าเลือก เพื่อไทยก็จะได้บำนาญประชาชนเหมือนที่ไทยสร้างไทย ทำถ้าเลือกเพื่อไทยก็จะได้หวยบำเหน็จเหมือนที่ พรรคของ สุดารัตน์ไทยสร้างไทยนี่ไปหาเสียงไว้ ดังนั้นอยากได้ บำนาญประชาชนอยากได้หวยบำเหน็จก็ต้องเลือกเพื่อไทย ไม่ต้องเลือกไทยสร้างไทยก็ได้เพราะได้เหมือนกันนี่เอาง่ายๆกลยุทธ์ไม่มีอะไรมากครับ ก็ <laughs> ก็ไม่ต้องสนนะว่าใครจะลอกนโยบายใครอ่ะก็ว่ากันไปครับ ท่านทั้งหลายครับ นี่ก็คือ กลยุทธ์ที่ใช้ดึงคะแนนของพรรคไทยสร้างไทยให้มา เป็นคะแนนของพรรคเพื่อไทย ก็ยังไม่รู้นะครับว่าพรรคไทยสร้างไทยจะสามารถรักษาฐานคะแนนของตนเองไว้ได้หรือไม่เพราะว่าถูกเพื่อไทยประกาศนโยบายซ้ำใช้ภาษาเดียวกันแบบเดียวกันเลยบำนาญประชาชน สามพัน บาทหวยบำเหน็จเงินออม <laughs> ก็เหมือนกันครับเอาละครับก็เขาพรรคพี่พรรคน้องกันนี่เพราะว่าแต่ก่อนนี่คุณหญิงสุดารัตน์แกก็เป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเนี่ย จึงได้ออกมาตั้งพรรคของตนเอง นี่ คือการชิงคะแนนกันระหว่าง เพื่อไทย กับไทยสร้างไทย ท่านทั้งหลายครับแต่ปัญหาว่าถึงแม้จะดึงคะแนนจากไทยสร้างไทยไปได้หมดเลยนะสมมุติว่าเอาละ ยอมลอกนโยบายของไทยสร้างไทยแล้วเอาละประชาชนก็เชื่อ เออเชื่อว่าเอา เลือกเพื่อไทยก็จะได้บำนาญประชาชนเหมือนกันเลือกเพื่อไทยก็จะได้หวยบำเหน็จเหมือนกัน เลือกเพื่อไทยก็จะได้ ราคาไฟฟ้าสามบาทห้าสิบเหมือนกันนี่แต่ค่าไฟฟ้านี่เพื่อไทยยังไม่ประกาศนะฮะเรื่องนี้ต้องประกาศนะถ้าถ้าจะลอกเนี่ยถึงพรรคเพื่อไทยนะครับถ้าจะลอกนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์นี่ต้องลอกให้หมดนะ คือต้องเอาทั้งหมดเอานโยบายทั้งหมดของไทยสร้างไทยไปเป็นนโยบายของเพื่อไทยเลย คนมันจะได้ไม่ต้องสงสัยเอ้า ไอ้คนอยากได้ลดค่าไฟสามบาทห้าสิบเนี่ยเลือกเพื่อไทยจะได้ไหมเนี่ยเอาลอกไปครับเพื่อไทยลอกไปเลยนโยบายนี้เพราะผมต้องต้องการให้ลอกไงเพราะมันเป็นนโยบายที่ดีครับ เหลือสามบาทห้าสิบใครจะไม่เอาอ่ะ เนี่ยเอาละสมมุติ <coughs> ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ <coughs> สมมุติว่าเพื่อไทยลอกนโยบายทั้งหมดของไทยสร้างไทยไปไปประกาศหลังเนี่ย หลังยุบสภาเนี่ยซึ่งพลเอกประยุทธ์น่าจะยุบสภาวันที่ยี่สิบสองนะครับแกคงไม่บ้ายุบสภาวันที่ยี่สิบสามนะแต่ก็ไม่แน่นะครับคนอย่างพลเอกประยุทธ์แกก็ บ้าไม่พอปัวนะ <laughs> บ้าไม่พอไปรักษานะแกอาจจะยุบสภาวันที่ยี่สิบสามก็ได้ ท่านทั้งหลายครับ ก็จะได้คะแนนส่วนนี้ไปถ้าคนเชื่อนะ ต้องมีข้อแม้ไว้ว่าถ้าคนเชื่อ ปัญหาใหญ่ ของ เพื่อไทยคืออะไร ปัญหาใหญ่ของเพื่อไทยก็คือว่าทำอย่างไรจะตีป้อมค่ายของก้าวไกลแตก นี่คือปัญหาใหญ่